ยิ่งน้ำแข็งหนาเท่าไหร่ ความลับที่ถูกซ่อนไว้ใต้พื้นนั้น ก็ยิ่งน่าสะพรึงกลัวมากขึ้นเท่านั้น เรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ ประกอบด้วยการฆาตกรรม ความรุนแรงที่กระทบกระเทือนจิตใจ และความซับซ้อนของคดีที่ซ่อนอยู่ในซอกหลืบของความเหลื่อมล้ำ โปรดทราบว่าเนื้อหาทั้งหมดเป็นเรื่องราวที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิง และการสะท้อนเงามืดของสังคมเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณและสติในการรับฟัง ผมขอให้คุณค่อยๆ หลับตาลง ทิ้งโลกที่วุ่นวายไว้เบื้องหลัง และปล่อยจินตนาการให้นำพาคุณเดินทางผ่านม่านไอเย็น เข้าสู่คดีที่หนาวเหน็บที่สุดเท่าที่คุณเคยได้ยินมา
ความเย็นเป็นสิ่งที่ซื่อสัตย์ที่สุดอย่างหนึ่งในจักรวาลนี้ ผมเริ่มด้วยประโยคนี้ในพอดแคสต์ตอนล่าสุด ที่ผมกำลังร่างในหัว ขณะที่พ่นลมหายใจออกมาเป็นไอสีขาวจางๆ ท่ามกลางความมืดมิดหน้าคฤหาสน์ทรงยุโรปริมแม่น้ำเจ้าพระยา มันมีอำนาจในการหยุดทุกอย่างไว้ในตำแหน่งที่มันควรจะเป็น มันแช่แข็งกาลเวลา หยุดยั้งการเน่าเปื่อย แล้วรักษาสภาพความทรงจำที่เจ็บปวดไว้ได้นานกว่าความร้อน แต่สิ่งหนึ่งที่ความเย็นไม่เคยทำได้ คือการหยุดยั้งความจริง ผมชื่อกล้า อาชีพของผมไม่มีชื่อเรียกในทะเบียนราษฎร์ ผมไม่ใช่ช่างประปาที่มีบริษัทจดทะเบียน ผมไม่มีใบรับรองวิชาชีพ แต่ผมมีสิ่งที่คนรวยในเมืองนี้โหยหามากกว่าฝีมือ นั่นคือ การรักษาความลับ ผมเป็นช่างซ่อมบำรุงประเภทที่คุณจะโทรหาตอนตีสอง เมื่อคุณไม่อยากให้ตำรวจหรือนักข่าวรู้ว่า มีอะไรบางอย่างรั่วไหลในบ้านราคา ห้าสิบ ล้านของคุณ คืนนี้ก็เช่นกัน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นตอนเที่ยงคืน พร้อมข้อเสนอเงินสดที่มากพอจะซ่อมรถกระบะเก่าๆของผมได้ทั้งคัน งานง่ายๆ แค่ซ่อมท่อประปา แต่มีเงื่อนไขเดียว ห้ามถาม และห้ามเปิดเผยตำแหน่งที่ตั้ง รถกระบะของผมจอดนิ่งสนิทอยู่หน้าประตูเหล็กดัดสีทองที่เริ่มมีคราบสนิมเขียว คฤหาสน์หลังนี้ตั้งอยู่ในหลืบของถนนส่วนบุคคลที่เงียบจนผมได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น อากาศข้างนอกนั่นชื้นแล้วร้อนตามฉบับกรุงเทพตอนใกล้รุ่ง แต่เมื่อผมก้าวลงจากรถ ผมกลับสัมผัสได้ว่ามีความผิดปกติบางอย่างที่ลอยออกมาจากรอยแตกของประตูบ้าน มันไม่ใช่กลิ่นอับของบ้านที่ถูกทิ้งร้าง แต่มันคือ กลิ่นของความเย็น ผมหยิบกระเป๋าเครื่องมือ กระชับไฟฉายในมือแน่น กุญแจที่ได้รับจาก messenger ปริศนาเสียบเข้ากับลูกบิดประตูไม้แกะสลักบานยักษ์อย่างพอดิบพอดี ทันทีที่ประตูแง้มออก เสียงแรกที่ผมได้ยินไม่ใช่เสียงท่อแตก หรือเสียงน้ำรั่ว แต่มันคือเสียง เปรี้ย เหมือนแก้วที่กำลังร้าว และลมพายุไอเย็นข้นคลักก็พุ่งเข้าปะทะหน้าผมจนชาหนึบ บ้าไปแล้ว ผมสบถเบาๆ แสงไฟฉายจากมือผมกวาดไปรอบๆพื้นที่ที่เคยเป็นห้องโถงหรูหรา ภาพตรงหน้าทำให้ผมแทบจะลืมหายใจ ภายในบ้านราคาหลายสิบล้านหลังนี้ไม่ได้เปียกโชกไปด้วยน้ำ แต่มันถูกเปลี่ยนให้เป็นถ้ำน้ำแข็งขนาดมหึมา น้ำจากก๊อกน้ำทองเหลืองบนชั้นสองดูจะเหมือนถูกเปิดทิ้งไว้มานานแรมเดือน และด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม ระบบทำความเย็นในบ้านหลังนี้อาจจะถูกตั้งไว้ต่ำสุด หรือมีสารเคมีบางอย่างรั่วไหล จนทำให้อุณหภูมิภายในติดลบ น้ำที่ไหลบ่าลงมาตามราวบันไดวนหินมอแลนได้จับตัวแข็งกลายเป็นน้ำตกน้ำแข็ง หรือ ice waterfall ที่ดูงดงามราวกับงานศิลปะ แต่น่าสยดสยอง โซฟาหนังราคาแพง ถูกเคลือบด้วยเกล็ดน้ำแข็งหนาจนดูเหมือนก้อนหินสีน้ำตาลในทุ่งหิมะ โคมไฟระย้าคริสตัลที่เคยระยิบระยับ บัดนี้มีแท่งน้ำแข็งแหลมคมห้อยย้อยลงมาเหมือนเขี้ยวของอสูรกาย ผมก้าวเข้าไปในห้องโถง เสียงรองเท้าบูทของผมบดขยี้เกล็ดน้ำแข็งบนพื้นดังกรวมกรวม ไอเย็นจากปากผมพุ่งออกมาเป็นสาย ทุกครั้งที่ผมขยับตัว ผมรู้สึกเหมือนผิวหนังกำลังถูกใบมีดโกนเล็กๆ นับพันกรีดลงในผิวหนัง มันเย็นจนแสบกระดูก เย็นจนความชื้นในอากาศกลายเป็นเกล็ดละเอียดเกาะตามขนตาของผม ผมฉายไฟขึ้นไปบนเพดาน น้ำแข็งหนาเตอะเกาะกุมสายไฟและท่อแอร์จนมันบิดเบี้ยว สภาพของบ้านเหมือนถูกแช่แข็งไว้ในวินาทีที่ความหรูหราถึงขีดสุด แต่กลับไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอาศัยอยู่ ทำไม คำถามแรกผุดขึ้นมาในหัวช่างที่ผ่านงานมาทุกรูปแบบอย่างผม เจ้าของบ้านหลังนี้คือใคร ข่าวซุบซิบดาราที่ผมเพิ่งอ่านผ่านในเซเว่นเมื่อหัวค่ำแวบเข้ามาในหัว เรื่องไฮโซหนุ่มโปรไฟล์ดีที่ซื้อคอนโดและบ้านหรูให้ดาราสาวชื่อดังเพื่ออำพรางความสัมพันธ์ซ้อน หรือจะเป็นบ้านหลังนี้ แต่คนระดับนั้นจะปล่อยให้ทรัพย์สินมูลค่ามหาศาล กลายเป็นถังไอศครีมยักษ์แบบนี้เพื่ออะไร ถ้ามันคืออุบัติเหตุ ทำไมพวกเขาไม่แจ้งประกัน ไม่แจ้งนิติบุคคล ทำไมต้องจ้างช่างนิรนามอย่างผม มาซ่อมท่อประปาตอนตีสอง ในขณะที่บ้านทั้งหลังกำลังจะกลายเป็นสุสานน้ำแข็ง ผมเดินลึกเข้าไปยังต้นตอของเสียงน้ำแข็งลั่น ทิศทางไปยังครัวและห้องน้ำด้านล่าง แสงไฟฉายของผมสะท้อนกับพื้นน้ำแข็งใสแจ๋วจนผมมองเห็นสิ่งที่อยู่เบื้องล่าง มีบางอย่างถูกแช่อยู่ใต้พื้นน้ำแข็งนั่น มันไม่ใช่แค่เฟอร์นิเจอร์ หรือซากหนูที่โชคร้าย ผมก้มลงมองใกล้ๆ หัวใจของผมเต้นแรงจนแทบจะทะลุอก ภายใต้ชั้นน้ำแข็งหนาราวห้านิ้ว ผมเห็นสีแดงจางๆ กระจายเป็นวงกว้างเหมือนดอกไม้ที่กำลังเบ่งบาน ดอกไม้ที่ทำจากเลือด ความเย็นอาจหยุดกาลเวลาได้ ผมทวนประโยคเดิมในใจ แต่มันแช่แข็งความลับที่เน่าเปื่อยแบบนี้ไว้ไม่ได้นานหรอก ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อซ่อมท่อประปาซะแล้ว ผมกำลังก้าวเข้าไปในที่เกิดเหตุของคดีฆาตกรรมที่เย็นที่สุดเท่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้
ในโลกของคนรวย ความตายไม่ใช่แค่จุดจบ แต่มันคือปัญหาที่ต้องได้รับการบริหารจัดการ ผมพึมพำกับตัวเองขณะที่ใช้ค้อนและสกัดเหล็กคู่ใจกระเทาะลงบนชั้นน้ำแข็งที่เกาะหนาเตอะรอบขอบอ่างอาบน้ำหินมอญขนาดใหญ่ในห้องน้ำหลัก ทุกครั้งที่เหล็กแหลมกระแทกลงไป แผ่นน้ำแข็งจะแตกกระจายออกเป็นเสี่ยงๆส่งเสียงแหลมสูงเหมือนเสียงกรีดร้องที่ถูกกักขังไว้ใต้ความเย็น ผมพยายามมองหาวาล์วน้ำต้นตอที่ทำให้คฤหาสน์หลังนี้กลายเป็นภูเขาน้ำแข็ง แต่ยิ่งกระเทาะลึกลงไปเท่าไหร่ ความรู้สึกสังหรณ์ใจบางอย่างก็ยิ่งรัดเข็มขัดรอบอกผมจนอึดอัด แสงไฟฉายที่คาดอยู่บนศีรษะ กวาดผ่านชั้นน้ำแข็งใสราวกับกระจกที่บรรจุอยู่เต็มอ่างอาบน้ำ ตอนแรกผมคิดว่ามันคือลวดลายของหินมอญ แต่เมื่อผมปัดเศษน้ำแข็งขุ่นๆออกไป แสงไฟกลับสะท้อนให้เห็นบางอย่างที่ขดตัวอยู่ภายในนั้น มันคือเส้นผมสีน้ำตาลอ่อนที่แผ่สยายราวกับสาหร่ายในสระน้ำที่หยุดนิ่ง มือของผมสั่นจนแทบจะทำค้อนหลุดมือ ผมเร่งกระเทาะน้ำแข็งชั้นบนสุดออกอย่างบ้าคลั่ง ลมหายใจหอบถี่จนไอขาวพุ่งออกมาไม่ขาดสาย จนกระทั่งความจริงปรากฏแก่สายตาภายใต้แสงไฟนวล ใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่งถูกแช่แข็งไว้ในสภาพที่เกือบจะสมบูรณ์แบบ ผิวของเธอขาวซีดจนเกือบโปร่งแสง ริมฝีปากที่เคยถูกแต่งแต้มด้วยสีแดงสด บัดนี้กลายเป็นสีม่วงคล้ำ เธอสวมชุดราตรีผ้าซาตินสีน้ำเงินเข้มที่พริ้วไหวเล็กน้อยในจังหวะที่น้ำแข็งก่อตัว สภาพของเธอดูเหมือนเจ้าหญิงนิทานในเทพนิยายที่ผิดเพี้ยน เธอไม่ได้ตายในกองเลือด แต่ถูกแช่แข็งไว้ในความหรูหราที่เธอน่าจะเคยหลงไหล ผมทรุดตัวลงนั่งกับพื้นห้องน้ำที่เย็นเฉียบ สมองสั่งการให้วิ่งหนีไปจากที่นี่ แต่ดวงตาของผมกลับจ้องมองใบหน้านั้นไม่วางตา ผมจำเธอได้ ทั้งประเทศจำเธอได้ เธอคือมินนี่ ดาราสาวดาวรุ่งที่หน้าหนึ่งของนิตยสารกอสซิปทุกฉบับ เพิ่งจะลงข่าวความสัมพันธ์ลับๆของเธอกับไฮโซท็อปทายาทตระกูลอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ ข่าวที่ว่าเขาเปย์คอนโดหรูและบ้านริมน้ำให้เธอเพื่อใช้เป็นรังรักหลบสายตาแฟนสาวตัวจริงที่เป็นลูกรัฐมนตรี
มินนี่ ผมเรียกชื่อเธอเบาๆราวกับหวังว่าความร้อนจากเสียงของผมจะช่วยปลุกเธอขึ้นมา คุณมาทำอะไรในอ่างน้ำที่กลายเป็นสุสานแบบนี้ ข้างๆมือที่แข็งค้างของเธอภายใต้ชั้นน้ำแข็ง ผมเห็นวัตถุสี่เหลี่ยมสีดำสนิท มันคือโทรศัพท์มือถือเครื่องหรูที่ตกอยู่ข้างอ่าง หน้าจอของมันมืดสนิทและถูกเคลือบด้วยน้ำแข็งหนา แต่มันคือกล่องดำเพียงอย่างเดียวที่จะบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคฤหาสน์นรกหลังนี้ก่อนที่น้ำจะไหลบ่า และอุณหภูมิจะถูกปรับให้ติดลบจนฆ่าทุกชีวิต ผมเอื้อมมือที่สวมถุงมือหลังไปแตะพื้นน้ำแข็งเหนือโทรศัพท์เครื่องนั้น ในหัวเริ่มมีการต่อสู้ที่รุนแรงกว่าพายุไอเย็นรอบตัว ทางเลือกที่หนึ่งวิ่งออกไป โทรหาตำรวจ แจ้งเหตุฆาตกรรม แล้วกลายเป็นพยานปากสำคัญ แต่คนอย่างช่างกล้าที่มีประวัติเคยติดคุกข้อทะเลาะวิวาท และทำงานสีเทามาตลอดชีวิต ตำรวจจะเชื่อผมจริง ๆ หรือ หรือผมจะเป็นแพะชั้นดีที่ไฮโซท็อปจะใช้เงินฟาดเพื่อให้คดีจบลงที่ผม หรือทางเลือกที่สองเมินเฉยต่อสิ่งที่เห็น ทำงานซ่อมให้เสร็จ รับเงินสดปึกใหญ่แล้วหายตัวไปในกลีบเมฆ แต่ความจริงที่แช่อยู่ในอ่างนี้จะตามหลอกหลอนผมไปจนวันตาย ผมล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกง สัมผัสกับซองยาของแม่ที่ผมเพิ่งซื้อมาด้วยเงินก้อนสุดท้าย แม่ที่นอนป่วยรอการผ่าตัดอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐ หนี้สินนอกระบบที่พวกมันขู่จะมาพังห้องเช่าผมพรุ่งนี้เช้า เงินที่คนจ้างปริศนาเสนอมา มันคือลมหายใจของผมและแม่ ความกลัวกำลังถูกความโลภบีบคอจนแทบสิ้นสติ คนจนอย่างเราไม่มีสิทธิ์เลือกความถูกต้องหรอก ผมพึมพำด้วยเสียงที่ขมขื่น ผมตัดสินใจกระเทาะน้ำแข็งอย่างระมัดระวังรอบโทรศัพท์เครื่องนั้น ผมไม่ได้จะเอามันไปส่งตำรวจ แต่ผมจะเก็บมันไว้เป็นประกันชีวิต หรือไม่ก็เป็นตั๋วแลกเงินก้อนโตที่จะเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล ถ้าไฮโซท็อปคือคนที่ฆ่าเธอ เขาต้องยอมจ่ายทุกราคาเพื่อไม่ให้ข้อมูลในมือถือเครื่องนี้หลุดออกไป ขณะที่ผมกำลังจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เสียงลั่นของน้ำแข็งจากห้องโถงด้านนอกก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่เสียงการขยายตัวของน้ำแข็งตามธรรมชาติ มันคือเสียงฝีเท้า ฝีเท้าที่หนักแน่นและมั่นใจกำลังเดินตรงมายังห้องน้ำที่ผมอยู่ ไอเย็นที่กระทบผิวผมตอนนี้เทียบไม่ได้กับความหนาวเหน็บที่ขั้วหัวใจ ใครบางคนกำลังมา และเขาคงไม่ได้มาเพื่อช่วยผมซ่อมท่อประปาแน่ๆ
ในเมืองที่ขับเคลื่อนด้วยคอนกรีตและควันพิษแห่งนี้ ราคาของชีวิตมักถูกกำหนดโดยนามสกุลที่อยู่ข้างหลังชื่อ ผมพ่นลมหายใจเป็นไอขาว จ้องมองรองเท้าหนังขัดบันราคาแพงที่หยุดกระทันหันตรงหน้าอ่างอาบน้ำ น้ำแข็งที่พื้นแตกกระจายภายใต้น้ำหนักของชายผู้มาใหม่ แสงไฟจากกระบอกไฟฉายของบอดี้การ์ดร่างยักษ์สองคนที่ขนาบข้างเขา สว่างจ้าจนผมต้องหยีตา เขาสวมเสื้อโค้ทกันหนาวแบรนด์หรูที่ดูแปลกแยกจากอากาศข้างนอกคฤหาสน์แต่กลับกลมกลืนกับตู้เย็นยักษ์แห่งนี้ได้อย่างน่าประหลาด ใบหน้าคมเข้มนั้นดูเรียบเฉยอย่างคนที่คุ้นเคยกับการควบคุมทุกอย่างในชีวิต เขาคือไฮโซท็อป
เขามองข้ามหัวผมไปที่ร่างของมินนี่ในอ่างน้ำ สายตาของเขาไม่ได้มีความตระหนก หรือความเสียใจแม้แต่นิดเดียว สิ่งเดียวที่ทำให้เขาขมวดคิ้ว คือการเห็นผมนั่งสั่นอยู่ข้างๆความลับของเขา ผมจ้างคุณมาซ่อมท่อ ไม่ได้จ้างมาให้เป็นพยาน เสียงของเขาเรียบต่ำ แต่แฝงไปด้วยอำนาจที่ทำให้คนฟังรู้สึกเล็กลงเรื่อยๆ ผม ผมไม่เห็นอะไรทั้งนั้นครับคุณท็อป ผมแค่จะซ่อมน้ำรั่ว ผมละล่ำละลัก พยายามซ่อนมือที่สั่นเทาไว้ใต้ชายเสื้อเครื่องมือ ท็อปแข็นหัวเราะในลำคอ เขาหยิบบุหรี่ขึ้นมาจุด ควันสีเทาม้วนตัวปนไปกับไอเย็น อย่าโกหกเลยช่างกล้า คนอย่างคุณเห็นเงินก็ตาโต เห็นศพก็สั่นเป็นเจ้าเข้า แต่คุณน่าจะรู้ดีว่าความตายในบ้านหลังนี้มันแพงเกินกว่าที่คนอย่างคุณจะแบกรับไหว เขาเดินเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมราคาแพงตัดกับกลิ่นเหม็นอับของน้ำแข็งขุ่น ผมไม่ได้ฆ่าเธอ กล่าวหน้าตาเฉย เมียผม ลูกสาวท่านรัฐมนตรีนั่นแหละที่เป็นคนทำ เธอคุมสติไม่อยู่ตอนที่รู้เรื่องมินนี่ ยาแกนหินอ่อนกระแทกเข้าที่ท้ายทอยครั้งเดียว ทุกอย่างก็จบลง ผมอ้าปากค้าง แล้วทำไม ทำไมคุณไม่แจ้งตำรวจ ทำไมต้องทำบ้านให้เป็นแบบนี้ ท็อปพ่นควันบุหรี่ใส่หน้าผม นิติวิทยาศาสตร์มันฉลาด แต่คนฉลาดกว่าคือคนที่รู้จักใช้ธรรมชาติให้เป็นประโยชน์ คุณรู้ไหมว่าบ้านต้องหนาวขนาดนี้ เพราะความเย็นจัดมันจะช่วยแช่แข็งกาลเวลา ถ้าศพถูกแช่แข็งแข็งโป๊กแบบนี้ หมอนิติเวชจะระบุเวลาตายได้ยากมาก หรืออย่างน้อยมันก็คลาดเคลื่อนไปหลายวัน ผมต้องการเวลาสร้างที่อยู่เท็จที่สมบูรณ์แบบ ตอนนี้ผมต้องไปปรากฏตัวที่งานกุศลที่สิงคโปร์ในอีกห้าชั่วโมงข้างหน้า และนั่นคือเหตุผลที่คุณต้องอยู่ที่นี่ เขาก้าวมาประชันหน้ากับผม บอดี้การ์ดคนหนึ่งเปิดกระเป๋าอลูมิเนียมออก ภายในนั้นบรรจุธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาทเป็นปึกเรียงรายกันอย่างเป็นระเบียบ ห้า ล้านบาท ท็อปพูดเบาๆราวกับกระซิบข้างหูปีศาจ ห้า ล้านบาทถ้วน แลกกับงานสุดท้ายของคุณในคืนนี้ ละลายน้ำแข็งในห้องนี้ซะ ใช้เครื่องพ่นความร้อนหรืออะไรก็ได้ที่คุณมี พอน้ำแข็งเริ่มละลายและร่างของเธอหลุดออกมานำเธอไปทิ้งที่แม่น้ำเจ้าพระยา ห่างจากบ้านหลังนี้ไปสัก ห้า กิโลเมตร ทำเหมือนมันเป็นอุบัติเหตุพลัดตกน้ำหรือการฆาตกรรมอำพรางของพวกกิ๊กคนอื่น ผมจ้องมองเงินก้อนนั้น ห้า ล้านบาท มันคือค่าผ่าตัดหัวใจของแม่ มันคือบ้านหลังเล็กที่ไม่มีหนี้สิน มันคืออิสรภาพจากพวกนักเลงทวงหนี้ที่รอรุมสกรัมผมอยู่ข้างนอกนั่น แต่มันก็คือค่าจ้างในการเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในคดีฆาตกรรม ห้า ล้านสำหรับคนอย่างผมมันคือทั้งชีวิตเลยนะครับ ผมพูดด้วยเสียงที่แหบพร่า ใช่ และถ้าคุณไม่ทำ มันก็จะหมายถึงจุดศพของชีวิตคุณเหมือนกัน ท็อปทิ้งก้นบุหรี่ลงบนพื้นน้ำแข็ง แล้วเหยียบมันจนจมลงไปในเนื้อน้ำแข็งขุ่น เลือกเอาช่างกล้า ระหว่างเป็นเศรษฐีใหม่ที่มีความลับติดตัวไปจนตาย หรือจะเป็นศพที่สองที่ถูกแช่แข็งอยู่ในบ้านหลังนี้ อากาศในห้องดูเหมือนจะลดฮวบลงไปอีกจนผมหายใจลำบาก ความเงียบอีกเข้าปกคลุม จนผมได้ยินเสียงนาฬิกาข้อมือของท็อปเดินดัง ติ๊ก ติ๊ก ทุกวินาทีที่ผ่านไปคือการตัดสินใจที่ไม่มีวันหวนกลับ ผมมองไปที่มินนี่ เธอยังดูสวยงามแม้ในความตาย ดวงตาที่ปิดสนิทนั้นดูเหมือนกำลังรอคอยความยุติธรรม แต่ในโลกของความเป็นจริง ความยุติธรรมมักจะแพ้พ่ายต่อความอยู่รอดเสมอ ผมต้องเริ่มจากตรงไหนครับ ความเงียบงันในใจผมถูกทำลายด้วยความโลภที่กรีดร้องเสียงดังกว่ามโนธรรม ท็อปยิ้มออกมา เป็นยิ้มที่เย็นเยียบกว่าน้ำแข็งในอ่าง ฉลาดมาก บอดี้การ์ดของผมจะอยู่ช่วยคุณเคลียร์ทุกอย่าง ทิ้งโทรศัพท์ของคุณไว้ที่นี่ ผมมีเครื่องใหม่ให้ และจำไว้ หลังจากคืนนี้เราไม่เคยรู้จักกัน ผมพยักหน้าช้าๆ มือของผมเอื้อมไปรับกระเป๋าเงินหนักอึ้งนั้นมาไว้แนบอก โดยที่ท็อปไม่รู้เลยว่า ในกระเป๋ากางเกงของผม โทรศัพท์มือถือของมินนี่ ที่ผมแอบเก็บขึ้นมาได้ก่อนหน้านี้ มันกำลังจะอุ่นขึ้นจากการทำงานของแบตเตอรี่ที่ยังไม่ตายสนิทด้วย และมันอาจจะเป็นสิ่งเดียวที่ละลายอำนาจของเขาให้กลายเป็นผุยผง
ข้อมูลดิจิทัล คือวิญญาณในโลกยุคใหม่ที่ไม่มีวันไปผุดไปเกิด ผมเริ่มการบันทึกเสียงในหัว ขณะที่เหงื่อเม็ดแป้งไหลซึมจากหน้าผากลงมาเข้าตา ทั้งที่บรรยากาศรอบตัวยังหนาวเสียดกระดูก เราอาจจะแช่แข็งร่างกายมนุษย์ได้ เราอาจจะหยุดยั้งการเน่าเปื่อยของเนื้อเยื่อได้ด้วยอุณหภูมิติดลบ แต่เราไม่อาจหยุดยั้งร่องรอยการสื่อสารที่ล่องลอยอยู่ในก้อนเมฆ หรือสิ่งที่ตกค้างอยู่ในแผงวงจรที่ถูกแช่แข็งได้ เมื่อความร้อนเริ่มทำหน้าที่ของมัน ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ก็จะเริ่มส่งกลิ่นเหม็นยิ่งกว่าศพที่เน่าเปื่อยเสียอีก ผมกำลังถือเครื่องพ่นลมร้อนอุตสาหกรรม จ่อไปที่ก้อนน้ำแข็งมหึมาที่ยึดร่างของมินนี่ไว้กับอ่างอาบน้ำ บอดี้การ์ดร่างยักษ์ของไฮโซท็อปยืนกอดอกคุมเชิงอยู่หน้าประตูห้องน้ำ สายตาคมกริบของมันจ้องมองทุกการเคลื่อนไหวของผมเหมือนเหยี่ยวที่พร้อมจะตะกบเหยื่อ เร็วเข้าช่างกล้า เวลาของเจ้านายผมมีค่ามากกว่าชีวิตคุณทั้งชาติ มันขู่ด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ผมพยักหน้าส่งๆ แต่ในมือที่แสร้งทำเป็นหยิบจับเครื่องมือ ผมกำลังง่วนอยู่กับกล่องดำสี่เหลี่ยมขนาดเล็กที่แอบซ่อนไว้หลังกล่องเครื่องมือ โทรศัพท์ของมินนี่ แบตเตอรี่สำรองที่ผมแอบต่อพ่วงไว้ เริ่มส่งกระแสไฟเข้าไปกระตุ้นแผงวงจรที่เคยเย็นจัด หน้าจอที่เคยเป็นสีดำสนิท เริ่มสว่างวาบขึ้นมาเป็นโลโก้แบรนด์โทรศัพท์ ผมรีบใช้ตัวช่วยกู้ข้อมูลที่ผมแอบโหลดใส่แฟลชไดรฟ์ไว้สำหรับงานล้วงความลับที่ผมมักจะทำเป็นอาชีพเสริม ส มเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ค่อยๆ เพิ่มขึ้น พร้อมกับความจริงที่เริ่มหลั่งไหลออกมาผ่านหน้าจอขนาดเล็ก ผมเหลือบมองหน้าจออย่างรวดเร็วขณะที่แสร้งทำเป็นปรับความร้อนของเครื่องพ่นลม ห้องแชทไลน์ล่าสุดของมินนี่โฉราอยู่บนหน้าจอ เธอคุยกับเพื่อนสนิทในคืนที่เกิดเหตุ มึง กูไม่ไหวแล้ว ร้านอาหารที่กูไปกินกับพี่ท็อปเมื่อวาน มันส่งใบเสร็จกับรูปถ่ายโปรโมชั่นสมาชิกไปที่บ้านใหญ่เขา เมียหลวงเขารู้เรื่องหมดแล้ว ตอนนี้ยายนั่นกำลังขับรถมาที่บ้านริมน้ำ กูกลัว นี่คือจุดเริ่มต้นของนรก อ้างหินข่าวชายฟ้องร้านอาหารทำบ้านแตก ความสะเพร่าของพนักงานร้านอาหารหรูที่อยากจะได้ยอดสมาชิก จนส่งข้อมูลส่วนตัวไปผิดที่ กลายเป็นชนวนเหตุที่ทำให้ความลับของไฮโซหนุ่มระเบิดออกมา แต่สิ่งที่ทำให้ผมมือสั่นจนเกือบทำเครื่องพ่นลมหลุดมือ คือข้อความถัดมาและการบันทึกเสียงที่มินนี่แอบกดอัดไว้ในจังหวะที่การปะทะเริ่มต้น ในไฟล์เสียงนั้น ผมไม่ได้ยินแค่เสียงกรีดร้องของดาราสาว หรือเสียงด่าทออย่างบ้าคลั่งของภรรยาหลวง แต่มันมีเสียงทุ้มต่ำที่ผมเพิ่งได้ยินไปเมื่อครู่ เสียงของไฮโซท็อป เงียบเดี๋ยวนี้ ทั้งคู่เลย มินนี่ มึงอย่าสำออย แค่โดนแจกันมันไม่ตายหรอก ส่วนคุณกลับไปที่รถ เดี๋ยวผมจัดการที่เหลือเอง เสียงในไฟล์สั่นพร่าแต่ชัดเจน เขารู้เห็นทุกอย่าง เขาอยู่ที่นั่นตั้งแต่ต้น และที่โหดร้ายกว่านั้นคือเสียงถัดมา เฮ้ย เอาตัวมันลงอ่าง เปิดน้ำให้เต็ม ใช่ เปิดแอร์ให้สุดทาง เปิดหน้าต่างทิ้งไว้ให้ความชื้นมันทำหน้าที่ของมัน ถ้ามันแข็งเป็นหิน ใครก็ระบุตัวเวลาตายไม่ได้ ผมจะมีหลักฐานที่อยู่ว่าตอนนี้ผมอยู่บนเครื่องบินไปสิงคโปร์ เร็วเข้า ก่อนที่มันจะฟื้นขึ้นมา หัวใจผมหล่นวูบ ก่อนที่มันจะฟื้นขึ้นมา หมายความว่าในตอนที่น้ำเย็นจัดเริ่มไหลบ่าเข้าท่วมอ่าง และอุณหภูมิห้องถูกปรับให้ติดลบ มินนี่อาจจะยังมีลมหายใจอยู่ เธอถูกฝังทั้งเป็นในสุสานน้ำแข็งที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง เขาไม่ได้แค่มาเก็บกวาด แต่เขาคือฆาตกรที่เลือดเย็นกว่าน้ำแข็งในห้องนี้เสียอีก ผมเงยหน้าขึ้นสบตาบอดี้การ์ดที่ยืนคุมประตู มันกำลังหยิบปืนเก็บเสียงขึ้นมาเช็คความเรียบร้อย และส่งซิกบางอย่างให้กับเพื่อนมันอยู่ด้านนอก มันชัดเจนแล้ว เงินห้าล้านไม่มีหรอกนะ สิ่งเดียวที่รอผมอยู่หลังจากน้ำแข็งละลายหมด คือการถูกส่งไปนอนเฝ้าก้นแม่น้ำเจ้าพระยาข้างกับมินนี่ เป็นอะไรไปช่าง มือสั่นเชียว บอดี้การ์ดก้าวเข้ามาใกล้ น้ำ น้ำมันร้อนนะครับ ผมตอบพลางถอยหลังไปที่ช่องระบายอากาศที่ผมแกล้งทำเป็นเปิดไว้เพื่อระบายไอเย็น ในจังหวะนั้น ผมตัดสินใจใช้ไพ่ใบสุดท้าย โทรศัพท์ของผมเองที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าเสื้องานของผม ผมไม่ได้โทร หนึ่งเก้าหนึ่ง เพราะผมรู้ดีว่าตำรวจทั่วไปอาจถูกอำนาจเงินปิดปากก่อนจะถึงตัวบ้าน แต่ผมกดเข้าแอปพลิเคชัน Facebook และเลือกเพจ เจาะลึกอาชญากรรม หรือ Inside Crime เพจที่มีผู้ติดตามหลายล้านคน และชอบเล่นงานพวกผู้มีอิทธิพล ผมกด Go Live โดยตั้งค่าเป็น Anonymous และซ่อนกล้องไว้ในช่องระบายอากาศที่มุมสูงพอจะเห็นทั้งห้องน้ำ เห็นร่างของมินนี่ เห็นบอดี้การ์ด และเห็นใบหน้าของผมที่กำลังหวาดกลัว เอาละครับคุณท็อป ผมจะละลายน้ำแข็งให้ตามสัญญา แต่ผมขอถามอะไรหน่อย ถ้าผมทำเสร็จแล้ว คุณจะมั่นใจได้ยังไงว่าผมจะไม่เอาเรื่องที่คุณสั่งแช่แข็งมินนี่ทั้งที่เธอยังมีลมหายใจไปบอกใคร เสียงของผมดังก้องไปทั่วห้องน้ำที่เงียบงัน บอดี้การ์ดหยุดชะงัก ชักปืนเก็บเสียงขึ้นมาเล็งที่หัวผมทันที พร้อมๆกับที่ไฮโซท็อปเดินก้าวเข้ามาในห้องด้วยสีหน้าเหี้ยมเกรียม แก แกรู้อะไรมา ท็อปถามด้วยเสียงเย็นเฉียบ เขามั่นใจว่าไม่มีใครได้ยิน แต่เขาหารู้ไม่ว่าในนาทีนั้น ยอดผู้ชมไลฟ์สดพุ่งขึ้นเป็นหลักหมื่น และตัวเลขยังคงวิ่งต่อไปไม่หยุด ความลับที่เขาพยายามแช่แข็งไว้ บัดนี้มันกำลังถูกละลายออกอากาศไปทั่วโลกโซเชียลในระดับวินาทีต่อวินาที
ในที่สุด แสงสว่างที่ร้อนแรงที่สุดก็มาถึง ผมเริ่มบันทึกเสียงบทส่งท้ายของพอดแคสต์ในใจ ขณะที่มองดูแสงไฟสีแดงและน้ำเงินจากรถตำรวจนับสิบคันที่สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง แสงเหล่านั้นสะท้อนกับผนังน้ำแข็งที่กำลังละลาย กลายเป็นภาพลวงตาที่ดูเหมือนเลือดกำลังไหลซึมออกมาจากกำแพงบ้าน เมื่อความจริงถูกเปิดเผยในระดับวินาทีต่อวินาทีต่อสายตาคนทั้งโลก กำแพงน้ำแข็งที่ว่าหนาและเย็นจัด ก็ไม่อาจทานทนต่อความร้อนของกระแสสังคมได้ ภายในห้องน้ำที่อบอวลด้วยไอเย็นและกลิ่นคาวที่เริ่มโชยออกมา ไฮโซท็อปยืนแข็งทื่อเหมือนถูกสตัฟฟ์ใบหน้าของเขาซีดเผือด คราวนี้ไม่ใช่เพราะความหนาว แต่เพราะความหวาดกลัวที่เกาะกลุ่มไปถึงขั้วหัวใจ เขามองไปที่ช่องระบายอากาศที่ผมซ่อนมือถือไว้ แล้วหันมามองผมด้วยสายตาอาฆาต แก แกทำลายชีวิตฉัน เขาคำรามผ่านไรฟัน แต่ก่อนที่บอดี้การ์ดของเขาจะทันได้เหนี่ยวไกปืนเก็บเสียง เสียงกระแทกประตูบานยักษ์ด้านล่างก็ดังสนั่น พร้อมกับเสียงประกาศก้องของหน่วยจู่โจม ตำรวจ ทุกคนวางอาวุธและชูมือขึ้น ภาพที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้ามาเห็น คือหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ร่างของดาราสาวมินนี่ที่เริ่มหลุดออกจากพันธนาการของน้ำแข็งที่ละลายน้ำนองเต็มพื้น ไฮโซท็อปที่ยืนอยู่ท่ามกลางอุปกรณ์อำพรางศพ และตัวผม ช่างซ่อมบ้านที่เนื้อตัวสั่นเทาพยายามประคองโทรศัพท์ที่กำลังไลฟ์สดอยู่ การจับกุมเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ไฮโซท็อปถูกกดลงกับพื้นห้องน้ำที่เฉอะแฉะ ชุดโค้ทราคาแพงของเขาจมลงในน้ำครำที่เกิดจากน้ำแข็งละลาย มันเป็นภาพที่สะท้อนถึงการล่มสลายของอำนาจที่เขาคิดว่าซื้อได้ทุกอย่าง
ในสัปดาห์ต่อมา ข่าวบ้านน้ำแข็งกลายเป็นมหากาพย์อาชญากรรมที่สั่นสะเทือนไปทุกวงการ ข้อมูลจากโทรศัพท์ของมินนี่ที่ผมกู้มาได้ กลายเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดโปงความโสมมทั้งหมด ผลกรรมตามมาทันอย่างรวดเร็วและรุนแรง ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของตระกูลไฮโซท็อปดิ่งลงเหว หุ่นตกจนแทบจะเป็นกระดาษเปล่า ภรรยาหลวงลูกสาวรัฐมนตรีถูกจับกุมในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา ส่วนไฮโซท็อปถูกฟ้องข้อหาสมรู้ร่วมคิด ฆ่าคนตายโดยทรมาน จากการแช่แข็งทั้งที่เธอยังมีลมหายใจ และอำพรางศพ สังคมรุมประณามจนพวกเขาไม่มีที่ยืน แม้แต่เงินมหาศาลก็ไม่อาจจ้างทนายฝีมือดีคนไหนมากู้ชื่อเสียงที่พังพินาศได้ ส่วนผม ช่างกล้า ผมกลายเป็นพยานปากสำคัญในคดีนี้ ทนายอาสาช่วยพิสูจน์ว่าผมถูกบีบบังคับด้วยชีวิตให้ร่วมมือในตอนแรก สังคมไม่ได้มองว่าผมเป็นอาชญากร แต่เป็นคนตัวเล็กที่ลุกขึ้นมาสู้กับยักษ์ด้วยเครื่องมือเท่าที่มี ยอดเงินบริจาคจากผู้คนที่สงสารในชะตากรรมของผมและแม่ หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีอย่างที่ผมไม่เคยฝันถึง เงินก้อนนั้นมากพอที่จะให้แม่ได้รับการผ่าตัดที่ดีที่สุด และเหลือพอที่จะให้ผมเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไม่ต้องหลบซ่อนอยู่ในเงามืดอีกต่อไป หลายเดือนต่อมา ผมขับรถผ่านคฤหาสน์หลังเดิมริมน้ำเจ้าพระยา บ้านหลังนั้นถูกยึดและทิ้งร้างไว้อีกครั้ง แต่มันไม่มีความเย็นหลงเหลืออยู่อีกต่อไป น้ำแข็งละลายหมดไปนานแล้ว ทิ้งไว้เพียงคราบน้ำสีคล้ำบนผนังมาร์เบิล กลิ่นอับชื้นของเชื้อราที่เจริญเติบโตแทนที่เกล็ดน้ำแข็ง และรอยคร้าวของตัวบ้านที่เกิดจากการขยายตัวของน้ำแข็งในอดีต คฤหาสน์ที่เคยหรูหราบัดนี้ ดูเหมือนซากศพที่กำลังเน่าเปื่อยท่ามกลางแดดจ้าของเมืองไทย ผมดับเครื่องยนต์ แล้วมองเข้าไปในความมืดของโถงบ้านที่ไร้ซึ่งแสงคริสตัล ความเย็นอาจทำหน้าที่ของมันได้ดีในเวลาสั้นๆ แต่มันไม่เคยเก็บความลับได้ตลอดไป ผมพูดประโยคสุดท้ายลงในเครื่องบันทึกเสียง เพื่อปิดตอนพอดแคสต์ที่โด่งดังที่สุดในชีวิตผม น้ำแข็งอาจละลายหายไปในพริบตาเมื่อเผชิญกับแสงแดด แต่ตราบบาปและความเย็นเหน็บของมโนธรรม จะยังคงแช่แข็งวิญญาณของพวกเขาไว้ในห้องพิจารณาคดีของพระเจ้า ตลอดกาล